หาไส้เดือน
เราจะทำแปลงดอกไม้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วทุกคนหาไส้เดือนมาด้วย
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ไป เราเดินไปนู่น เข้าไปข้างใน ทางไหนครับ ไปทางไหนครับ เข้าทางนี้นะ โอเค ไป นักขุดหาทองนะครับ ไปเดินไปเลยครับ
นะครับดูหนูใช่สิ
เดินไป อ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเข้าไปขุดดินข้างในกันนะคะ ไปธันวาเข้าไป
ไม่ได้ถังนี้แค่ มันจี
เฮ้ย บ้า ฝนตกอีก มาฝนตกออกไปแล้ว นี่นะคะ เราจะมาพามาดูดินที่เรา ขุดไปใส่แปลงดอกไม้กัน แป๊บนึงนะ ไส้เดือนเยอะมาก มีแค่หน้านี้เลย ตะขาบก็มี นี่ก็ขุดดินแล้วไปปลูกดอกไม้เรา มีแต่ปุ๋ย
ก็จะดูช่วย
เห็นไหมเห็นตัวไส้เดือนไหม เห็นไหมเนี่ย
เห็น
แบบเยอะมาก
เดี๋ยวพอช่วยช่วยเดี๋ยว เดี๋ยวพอช่วยเพียงดูว่าเพียงถ่ายถูกไหมเนี่ย
ดูดิ
ดูดิ
เนี่ยนะดินที่เราไปใส่ต้นไม้
เนี่ยเหรอ
ดูดิเออ ดิ เราจะปลูกเอ่ออะไรนะ
ว่า
คุณนายตื่นสายกัน
ตรงนี้นะ มองหน้าก็มีท้องแล้วเนี่ย
งั้นเล่นกับคุณย่าแทน
ง่ายมาก
ธันวาหลบก่อนเดี๋ยวคุณแม่จะตัก
สวัสดีค่ะ อุ้ย เอ้าทำไมเห็นธันวาล่ะ
ธันวาอย่างนั้น ไปเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเราทำตรงนี้มั่ง
มันก็ได้พอ
พ่อดิตา นี่ตาอีกสองขวดนี่ อันนี้
สองนิ้วครึ่งเพราะว่า
สองขวดเราก็จะผ่าออกมา เครียด เครียดแล้วก็มาลงกับดินนี่แหละ ให้พ่อมาสอนก็ได้นะ
แต่เราขอได้นี่หน่อย แล้วดักลงหน่อยดิ อีโย
ตรงนี้ หลุมนี้
แม่หนุ่ยเห็น
เนี่ยนะคะดิน ได้เสร็จแล้วเราก็มา ที่เราเอามาใส่ ดอกไม้ที่เราปลูกกัน บานแล้วนะนี่ บานไม่รู้เลยเอ้ยไม่ใช่คุณนายตื่นสายทั้งหมดเลย ช่องนี้ แล้วก็ช่องนู้น อีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวมารอดูตอนที่มัน งอกงามดินดี ดินฟรีด้วยนะคะ